คนเนี้ยเจอกันในดิสภาคแล้วกัน แล้วก็ คุยกันแล้วเหมือนแบบว่าสนุกแบบว่าจนได้คบกันพอเป็นแฟนกันปุ๊บก็ คุยปกติเข้าดิสกันทุกแทบทุกวันคุยกันนู่นกันนี่อะไรประกอบไปช่วงนั้นที่ผมว่างเลยครับเพราะว่ามันวิจัยเสร็จแล้วนะ พอมันทำวิจัยเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วมันก็เหลือแค่รอสอบอะนะซึ่ง มันก็ไม่ได้อะไรมากผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องสอบไปแล้วขอแค่ผ่าน ก็เลยเวลาว่างเยอะเออคุยไปคุยมาเล่นเล่นไปเล่นมาอยู่ประมาณคบกันได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเลยนะเดือนหนึ่งเป๊ะๆเลยนะ เดือนหนึ่งเป๊ะๆเลย ก่อนครบเดือนเนี่ยช่วงสองวันก่อนครบเดือน ผมเนี่ยอยากหาของขวัญครบรอบหนึ่งเดือนเว้ยอ่ะ ไอความที่เราแบบว่ามันเป็นบทเรียนไงจากคราวที่แล้วที่แบบว่า เราอาจจะไม่ดูแลผู้หญิงเท่าที่ควร เพราะงั้นเอาวะ ครบรอบหนึ่งเดือน ต้องหาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ผู้หญิงคนนี้ เขาแบบว่าเขาชอบเราให้ได้ ผู้หญิงชอบการ์ตูนใช่ไหมเขาชอบการ์ตูนชอบอะไรไปที่ชอบอะไรชอบดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมไปหาในเน็ตพวกประมูล figure อะไรเงี้ยอ่าพวกเว็บประมูล figure พวกอะไรมันก็ประมูลมาได้ figure อ่าเนสโกะมาเตรียมส่งให้นางแพ็คของเตรียมส่งปุ๊บพอถึงผมคำนวณไว้เลยนะพอหนึ่งเดือนปุ๊บอ่ะพอเกือบหนึ่งเดือนวันหนึ่งอ่ะของถึงแน่นอนแล้วของถึงจริงๆครับนางก็แบบทักมาเอ้ยขอบคุณสำหรับ figure นะคะอะไรเงี้ยเออผมก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรอะไรของขวัญครบรอบหนึ่งเดือนไงอะไรเงี้ย พอถึงมันครบรอบหนึ่งเดือนจริงๆอ่ะ ผมทำวิดีโอให้อีกเว้ยเป็นวิดีโอที่แบบว่าพูดเกี่ยวกับความรู้สึกตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเลยอาจจะไม่ได้เจอกันนะแต่เดี๋ยวสักวันเราจะได้เจอกันแน่อะไรเงี้ยพูดพูดไปเรื่อยพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยครับคิดอะไรก็พูดได้พูดไปเรื่อยตอนนั้นอ่ะ อ่ะพูดเอาใจเขาไปก่อนเออ เขาก็ดูวิดีโอแล้วเขาก็แบบทักกลับมาว่าเอ้ยขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยเออผมก็เอ้ยดีใจแล้วส่งวิดีโอไปส่งวิดีโอไปหาเขาเลยแบบเอ้ยนี่เอ้ยเขาต้องชอบแน่เลยเรามีทั้งของขวัญให้แล้ว figure เนซึโกะที่เราอุตส่าห์หามาวิดีโอที่เราเตรียมไว้เขาก็ดูแล้วเขาก็อะไรปุ๊บ เขาดูเสร็จปั๊บเขาก็ทักมาปุ๊บขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอปุ๊บ เย็นๆ เขาก็ทักมาเว้ยเออพี่รามิกะคะเออครับมีอะไรครับมีอะไรครับมีอะไร คือ หนูว่า พี่ดีเกินไปค่ะ หนูว่าเรา เลิกกันดีกว่าค่ะ แล้วเขาวางสายไปเลย แล้วผมก็แล้วเขาก็บล็อกผมไปเลยบล็อกบล็อกไปเลยทุกอย่างเลย ทิ้งให้ผมคิดในใจในความรู้สึกนะว่า กูดีเกินไปยังไง กู กูทำอะไรผิดกู อ๋อที่กูซื้อโมเดลให้มึงที่กูทำวิดีโอครบรอบให้มึงหนึ่งเดือนนี่ กูดีเกินไปเหรอ แล้วมันมีอะไรที่แย่วะผมต้องทำยังไงวะชอบคนเลวไม่บอกแต่แรกจะได้แบบว่า แรกเจอได้ทำให้ถูกใจอะไรเงี้ยแบบเอ้ยมึงอะมึงอะเป็นแฟนเปล่ากูชอบมึงอะไรเงี้ย ชอบคนเลว <laughs> แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับเจอกันนะจะเดินไปตบหน้าก่อนเลยผมก็ทำครับผมจะเดินไป dropkick ด้วยโดดถีบ dropkick ใส่เลย <laughs> คือเอาจริงคนสองคนที่สองผมรู้ความรู้สึกเลยว่าตัวเองไม่ได้ชอบแค่รู้สึกว่ามันเหงา เพราะว่าเราเพิ่งเลิกกับคนแรกมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะหาอะไรมาแบบไอ้นั่นเฉยๆครับ ผมก็เลยมานั่งคิดดูก็เออไม่เป็นไรปล่อยไปแล้วกัน ก็ถือว่าเออถือว่าถือว่าอย่างน้อยก็ไม่เหงาเดือนนึงอะไรเงี้ยมองในแง่ดีครับเออ